สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นขั้นตอน การประกอบ หลังจากที่เราได้ถอดออกมา เพื่อที่จะเปลี่ยนซีล ของ เพลาหลังนะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างทำความสะอาด นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆจากนั้นก็ชโลมด้วยน้ำมัน หล่อลื่นนะครับหรือน้ำมัน UDT แล้วก็นำซีลตัวใหม่มาใส่เข้าไป ใช้ค้อนเคาะให้เข้าที่ เครื่องมือ ต่างๆนะครับก็ตามแต่จะหาได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ช่างมืออาชีพ นะครับผมก็เป็นเพียงผู้ ใช้รถไถเท่านั้นเอง นะครับ เมื่อใช้ไปแล้ว นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเกิดความสึกหรอหรือว่าหมดอายุการใช้งาน แล้วก็มา รื้อมาทำ ประกอบเข้าไปเองนะครับเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าหากเราไปให้ช่างทำให้ ก็ เสียค่าแรงไม่น้อยเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ซีลเข้าไปที่เสื้อเพลา เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ ยกขึ้นไป ใส่เข้าไปที่เพลานะครับซึ่งวางรอไว้อยู่บนล้อหลังแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ลูกปืนนะครับตลับลูกปืนซึ่งอยู่ข้างๆนะครับ จากนั้นก็ แหวนนะครับแหวน ต่อไปก็ บูทตัวยาวๆนะครับ เรียงขึ้นมาจากข้างล่างตรงเพลานี้ล่างสุดก็จะเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็มาแหวนแล้วก็มา บูท จากนั้นก็จะนำ เฟืองตัวใหญ่นี้ใส่เข้าไปนะครับ ดูให้ดีนะครับให้มันถูกนะครับอย่าให้มันกลับข้างนะครับมันจะมีรอยของหัวน็อต ปรากฏอยู่นะครับ วางเข้าไป เมื่อเข้าที่แล้วก็เอา น็อตล็อกมาใส่นะครับหมุนด้วยมือให้สุดเกลียว นะครับ จากนั้นก็นำประแจ มาหมุน เพื่อ อัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ขณะนี้มันยังไม่แน่นนะครับเราใส่ซีลตัวใหม่เข้าไปมันเข้ายังไม่สุด เราต้องใช้แรงของเกลียวนี้อัดเข้าไป สังเกตดูนะครับเวลาเราหมุน เกลียวตัวนี้นะครับให้มาลงที่ล็อกเดิมนะครับ ลงที่ล็อกเดิมก็เป็นที่สังเกตอยู่ นะครับตรงที่ ปลายของ น็อตตัวเมียตัวนี้นะครับมันจะมี ที่ล็อกไว้อยู่นะครับ เมื่อเข้าสุด ถึงที่แล้ว ใช้สันประแจมาวาง ตอกด้วยค้อนนะครับที่ปลายน็อตตัวเมีย นะครับมันจะมี ที่ล็อกอยู่ ตอกเข้า ครับมันจะมี ร่องของเพลา ตอกให้ แน่นนะครับ เพื่อล็อกไม่ให้น็อตนี้คลายออก ทบทวนตามลำดับนะครับจาก แป้นล้อหลังขึ้นมา ก็จะเป็นซีล อยู่ล่างสุด จากนั้นก็จะมีปริ้นล็อก ถัดขึ้นมาก็จะเป็นตลับลูกปืน ขึ้นมาอีกก็จะเป็นแหวน จากนั้นก็จะเป็นบูทตัวยาวๆแล้วก็จะเป็นเฟืองตัวใหญ่นี้ สุดท้ายก็ขันด้วยน็อต ตัวเมีย ล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำตลับลูกปืน มาใส่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับ ในส่วนของเพลาหลังนี้ อุปกรณ์ทุกส่วนนะครับ หลังจากทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืม ชโลมน้ำมัน UDT นะครับ เพื่อหล่อลื่นนะครับมันจะได้เข้าง่าย วางตลับลูกปืนลงไปแล้วก็ค่อยๆตอกให้เข้าที่ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนนี้ ต่อไปก็ ทากาวปะเก็น นะครับหรือที่ เราเรียกทั่วไปว่าเป็นกาวดำ ของคูโบต้า นะครับ ให้รอบๆเสื้อเพลานะครับ ก็ออกแรงบีบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะรอบ เมื่อทากาวปะเก็น จนทั่วแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ เป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักหน่อยนะครับ ทำคนเดียว ถ้าจะให้ดีต้องหาคนมาช่วยยก ก็คือเราจะยก เสื้อเพลา ขึ้นไปประกบ ให้เข้าที่ ใช้ค้อนเคาะ รอบๆให้เข้าที่ จากนั้นก็ ใส่น็อต เข้าไปให้ครบ ขันให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของเพลาหลังนี้ จากนั้นก็ใส่อุปกรณ์ ที่เป็นส่วนควบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสาหลังคา คานของผานด้านหน้า นะครับ ใส่เข้าไปครบทุกตัว สุดท้าย ใส่ล้อหลังเข้าไปก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำมัน UDT เข้าไป ให้ได้ระดับบนสุดของตาแมว